นี่เรื่องหลักสำคัญเลยพื้นฐานน่ะ เรามาดี เราตั้งตัวมาดี นะมันก็เป็นที่พึ่งของตัวเราเองก่อนแล้วก็เป็นที่พึ่งของสังคม เนี่ย หลักของมนุษย์เรานะโดยเฉพาะในหลักของพุทธศาสนาเนี่ย ท่านให้เราพึ่งตัวทำที่พึ่งตัวเราเองก่อน แล้วคนอื่นก็พึ่งเราได้ นะอย่างนี้ ฉะนั้นนี่ก็คือโยมทำอย่างนี้มานะมันก็เป็นที่พึ่งของเขาเป็นที่พึ่งของสังคม อันเนี้ยนี่ก็คือความดี ความดีของคน นะถ้าทำตัวเละเทะมาเป็นที่พึ่งตัวเองไม่ได้สังคมมันก็พึ่งไม่ได้ <laughs> นั่นก็เป็นไปอย่างนั้นหลักของมันอยู่อย่างนั้น ฉะนั้นนี่เนี่ยคนดีจึงซื้อเงินซื้อได้เงินด้วยทองไม่ได้ นะคนดี จะซื้อได้เงินด้วยทองไม่ได้ นะต้องดีขึ้นมาเอง ต้องประพฤติปฏิบัติขึ้นมาเองตั้งตัวขึ้นมาเอง นะนี่จึงจะเป็นคนดีได้นั้นคนดีนั้นมีค่ามากกว่าเงินทองเพชรพลอย เพราะว่ามันเป็นที่พึ่ง ของสังคมได้เป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ ถ้ามีความสามารถมากอะไรมากก็ยิ่งกว้างขวางออกไปนี่ อันนี้เป็นหลักอยู่อย่างนั้น ฉะนั้นนี่เนี่ย โบราณยังว่าคนดีนั้น หาซื้อได้เงินได้ทองไม่ได้อย่างนี้